อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่ามันจะงดงามหรือเจ็บปวดเพียงใด ก็ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ ความจริงข้อนี้หลายคนฟังแล้วรู้สึกหนักใจ เพราะใจยังอยากกลับไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่ในหลักธรรมะ ความจริงนี้กลับเป็นประตูบานแรกของความสงบ หากใจยอมรับว่าอดีตจบลงแล้ว ใจก็จะหยุดดิ้นรน และเริ่มพักจากความเหนื่อยล้าที่แบกมานาน หลายชีวิตติดอยู่กับคำว่า ถ้าวันนั้นเราไม่ทำแบบนั้น ถ้าวันนั้นเราเลือกอีกทางหนึ่ง คำว่าถ้าเต็มไปหมดในความคิด คำเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีพิษ แต่แท้จริงแล้วมันค่อยๆ กัดกินใจ ทำให้ปัจจุบันไม่เคยสมบูรณ์ การอยู่กับอดีตคือการพาตัวเองกลับไปเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งที่เหตุการณ์นั้นจบไปแล้วนานแล้ว ธรรมะสอนให้เห็นความจริงว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ในขณะนั้นเราทำดีที่สุดเท่าที่ความรู้ ความคิด และสติของเราจะทำได้ หากวันนี้มองย้อนกลับไปแล้วเห็นว่ามันผิดพลาด นั่นแปลว่าใจเราเติบโตขึ้นแล้ว ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าเราเป็นคนล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณของการเรียนรู้ การปล่อยวางอดีตไม่ได้หมายความว่าต้องลืมทุกอย่างหรือทำเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่หมายถึงการวางใจให้ถูกที่ เห็นอดีตเป็นครู ไม่ใช่โซ่ตรวน เห็นความผิดพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่คำพิพากษาตลอดชีวิต เมื่อใจเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ ความหนักในใจจะค่อยๆ เบาลงอย่างที่ไม่ต้องฝืน หลายคนกลัวการปล่อยวาง เพราะคิดว่าถ้าวางแล้วจะกลายเป็นคนไม่รับผิดชอบ แต่ในความจริงการยึดติดต่างหากที่ทำให้ใจอ่อนแอ เพราะใจมัวแต่จมอยู่กับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ การปล่อยวางคือความกล้าหาญ กล้าที่จะยอมรับความจริง และกล้าที่จะเดินต่อโดยไม่หันกลับไปแบกของเก่า ในหลักธรรมะ ความทุกข์เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น ใจยึดอดีตว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา เป็นชีวิตของเรา เมื่ออดีตไม่เป็นอย่างที่ใจอยากให้เป็น ใจก็ทุกข์ แต่หากเห็นว่าอดีตเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดแล้วดับไป ใจจะเริ่มแยกออกจากความเจ็บ และเกิดพื้นที่ว่างให้ความสงบเข้ามาแทน การเริ่มต้นปล่อยวางไม่จำเป็นต้องทำให้ได้ทันที ไม่ต้องบังคับใจให้เลิกคิดถึงอดีต เพราะการบังคับคือการเพิ่มแรงต้าน สิ่งที่ควรทำคือการรู้ตัว เมื่อใจเผลอคิดถึงอดีต ให้รู้ว่าใจกำลังคิด เมื่อรู้แล้วใจจะค่อยๆ ถอยออกมาเอง ความรู้ตัวนี้คือสติ และสติคือเครื่องมือสำคัญที่สุดของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มีใครเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ หากยังลงโทษตัวเองอยู่ในใจทุกวัน การตำหนิตัวเองซ้ำๆ ไม่ได้ทำให้อดีตดีขึ้น แต่ทำให้ปัจจุบันพังลง ธรรมะสอนให้มองตนเองด้วยเมตตา เหมือนมองคนที่กำลังเรียนรู้ชีวิต หากล้มก็ช่วยพยุง ไม่ใช่ซ้ำเติม การปล่อยวางอดีตจึงเริ่มจากการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ เราเคยพลาด เราเคยหลง เราเคยทำผิด และนั่นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะทุกคนล้วนเคยผ่านจุดนั้นมา เพียงแต่บางคนยอมรับ บางคนยังยึดติด เมื่อยอมรับได้ใจจะเริ่มอ่อนโยน และความอ่อนโยนนี่เองคือพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลง ในวันที่ใจยังหนัก อย่าเพิ่งถามว่าต้องเริ่มใหม่อย่างไร แค่เริ่มจากการวางของเก่าลงก่อน เหมือนคนที่แบกของหนักมาไกล หากไม่ยอมวาง ต่อให้มีเส้นทางใหม่อยู่ตรงหน้า ก็เดินต่อไม่ไหว การปล่อยวางอดีตจึงไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ เมื่อใจเริ่มยอมรับอดีตได้แล้ว คำถามถัดมาที่มักเกิดขึ้นในใจคือ แล้วสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเหล่านั้นคืออะไร ถ้าไม่ใช่ตัวเรา ธรรมะให้คำตอบที่ลึกและปลอบโยนว่า อดีตเป็นเพียงเหตุการณ์ เป็นความทรงจำ เป็นร่องรอยของการกระทำ แต่ไม่ใช่ตัวตนถาวรของชีวิต การเข้าใจข้อนี้คือกุญแจสำคัญของการปล่อยวางอย่างแท้จริง หลายคนเผลอสร้างตัวตนจากอดีต ใจบอกตัวเองว่า เราเป็นคนแบบนี้เพราะเคยล้มเหลว เราเป็นคนไม่เก่งเพราะเคยพลาด เราไม่มีคุณค่าเพราะเคยทำผิด ความคิดเช่นนี้ค่อยๆ หล่อหลอมเป็นภาพจำ และภาพจำนั้นกลายเป็นกรงที่ขังใจไว้ ทั้งที่ความจริง ตัวตนเหล่านั้นไม่ได้มีอยู่จริง เป็นเพียงความคิดที่ใจสร้างขึ้นจากความทรงจำ ในหลักธรรมะ สิ่งที่เรียกว่าตัวเราประกอบขึ้นจากกายและใจ ซึ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง อดีตที่ผ่านไปแล้วจึงเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกไว้เป็นนิยามชีวิต หากวันนี้ใจยังมีลมหายใจ ยังมีการรับรู้ นั่นแปลว่าชีวิตยังดำเนินต่อ และตัวตนก็เปลี่ยนไปแล้ว ความทุกข์จำนวนมากเกิดจากการเอาอดีตมาตีตราตัวเอง ใจหลงเชื่อว่าสิ่งที่เคยทำผิดคือสิ่งที่เราเป็นไปตลอดกาล แต่ธรรมะสอนให้เห็นว่า การกระทำเป็นเพียงการกระทำ ไม่ใช่ผู้กระทำตลอดกาล เมื่อการกระทำจบลง ผลก็จบลง เหลือเพียงบทเรียนไม่ใช่โทษประหารชีวิตของใจ การปล่อยวางอดีตจึงต้องเริ่มจากการแยกแยะ ระหว่างเหตุการณ์กับตัวตน เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วดับไป แต่ตัวตนในปัจจุบันยังมีโอกาสเลือกใหม่เสมอ เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ความรู้สึกติดค้างจะเริ่มคลาย ความหนักในอกจะค่อยๆ ลดลงโดยไม่ต้องฝืน ธรรมะเปรียบอดีตเหมือนรอยเท้าในทราย รอยเท้าเคยมีอยู่จริง แต่ไม่ใช่พื้นทรายทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไป คลื่นลมก็จะลบรอยเหล่านั้น หากใจยังยืนจ้องรอยเท้า ใจก็ไม่เห็นทะเลตรงหน้า การรู้ว่าอดีตไม่ใช่ตัวตน คือการเงยหน้าขึ้นมามองเส้นทางใหม่ หลายคนกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะคิดว่าต้องทิ้งตัวตนเดิมทั้งหมด แต่ความจริง การเปลี่ยนคือธรรมชาติของชีวิต ไม่มีใครต้องเป็นคนเดิมตลอดไป การอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยน คือการให้ชีวิตได้เติบโต และการเติบโตย่อมต้องวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลง เมื่อใจไม่ยึดอดีตเป็นตัวตน ใจจะเริ่มเบา ความกล้าหาญจะค่อยๆเกิดขึ้น กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ กล้าที่จะให้อภัยตัวเอง และกล้าที่จะเชื่อว่าชีวิตยังมีคุณค่า ไม่ว่าครั้งก่อนจะพลาดเพียงใด
เมื่อใจเริ่มเห็นว่าอดีตไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่ต้องมองให้ชัดต่อไปคือ เหตุใดใจจึงยังทุกข์อยู่ ทั้งที่เหตุการณ์ได้ผ่านไปแล้ว ธรรมะอธิบายไว้อย่างตรงไปตรงมาว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากอดีตโดยตรง แต่เกิดจากการยึดติดของใจ ใจที่ไม่ยอมปล่อย ยังคอยดึงเรื่องเดิมกลับมาผูกไว้กับความรู้สึกของปัจจุบัน การยึดติดมักมาในรูปของความคิดซ้ำๆ ความเสียดาย ความโกรธ ความเสียใจ หรือความรู้สึกผิด ใจคิดว่าการคิดซ้ำจะทำให้เข้าใจมากขึ้น หรือแก้ไขอะไรได้ แต่ในความจริง การคิดซ้ำโดยไร้สติ เป็นเพียงการทำให้แผลเดิมเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยไม่ทำให้มันหาย ในหลักธรรมะ การยึดมั่นถือมั่นเกิดจากความอยาก ใจอยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่เกิด อยากให้มันเปลี่ยนไปตามใจ อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข ความอยากเหล่านี้ขัดกับความจริงของชีวิต เพราะชีวิตไม่อาจย้อนกลับได้ เมื่อใจอยากในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ใจก็ต้องทุกข์เป็นธรรมดา หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการยึดอดีตไว้คือการไม่ลืมบทเรียน แต่แท้จริงแล้ว บทเรียนไม่จำเป็นต้องมาพร้อมความเจ็บปวด บทเรียนคือความเข้าใจ ส่วนความเจ็บคือผลของการยึด เมื่อใจเรียนรู้แล้ว แต่ยังไม่ยอมวาง ความทุกข์จึงยังคงอยู่โดยไม่จำเป็น ธรรมะสอนให้สังเกตใจอย่างซื่อสัตย์ ทุกครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้น ลองมองดูให้ดีว่า ใจกำลังยึดอะไรอยู่ บางครั้งอาจยึดความคาดหวัง ยึดภาพฝันในอดีต หรือยึดตัวตนที่อยากให้คนอื่นมองเห็น การเห็นการยึดชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของการคลาย การปล่อยวางไม่ใช่การผลักไสความคิด แต่คือการไม่เกาะเกี่ยว เมื่อความคิดถึงอดีตเกิดขึ้น ก็รู้ว่าเกิดขึ้น เมื่อความรู้สึกเจ็บเกิดขึ้น ก็รู้ว่าเจ็บ การรู้เช่นนี้ทำให้ใจไม่เข้าไปเป็นเจ้าของอารมณ์ และเมื่อไม่เป็นเจ้าของ อารมณ์ก็อยู่ไม่นาน ในพระธรรมคำสอนกล่าวไว้ว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ และสิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อดีตเป็นสิ่งไม่เที่ยง การยึดอดีตจึงเท่ากับยึดทุกข์ไว้กับใจโดยไม่จำเป็น
การเห็นตามความจริงเช่นนี้ทำให้ใจเริ่มคลายความดื้อรั้น และยอมวางอย่างสงบ หลายคนกลัวว่า ถ้าไม่ยึดแล้วจะกลายเป็นคนเฉยชา ไม่ใส่ใจ แต่ความจริงตรงกันข้าม ใจที่ไม่ยึดจะเป็นใจที่ตื่น รู้และอ่อนโยนกว่าเดิม เพราะไม่ได้ถูกความเจ็บในอดีตบังสายตา การไม่ยึดไม่ได้ทำให้ใจว่างเปล่า แต่ทำให้ใจพร้อมรับสิ่งใหม่อย่างมีสติ หลังจากเริ่มเห็นว่าการยึดติดคือเหตุแห่งทุกข์ ใจจำนวนมากจะพบว่าการยึดที่หนักที่สุด ไม่ใช่การยึดคนอื่นหรือเหตุการณ์ แต่คือการยึดโทษไว้กับตัวเอง ใจคอยตอกย้ำว่าสิ่งที่เคยทำผิดคือความผิดที่ให้อภัยไม่ได้ และผู้ที่ควรถูกลงโทษมากที่สุดก็คือตัวเราเอง ความคิดเช่นนี้ทำให้การปล่อยวางอดีตกลายเป็นเรื่องยาก เพราะใจยังไม่ยอมปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการ ธรรมะสอนให้มองมนุษย์ด้วยความเข้าใจ ทุกคนล้วนมีความไม่รู้ มีความเผลอ มีความพลาด ไม่มีใครเกิดมาพร้อมปัญญาสมบูรณ์ การทำผิดในอดีตจึงไม่ใช่หลักฐานว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่เป็นหลักฐานว่าเราเคยขาดสติ และเมื่อวันนี้เรารู้สึกเสียใจ นั่นหมายความว่าสติและปัญญาได้เติบโตขึ้นแล้ว การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การแก้ตัว ไม่ใช่การปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่คือการยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมา ว่าเราพลาด และเรากำลังเรียนรู้ หากใจยังจมอยู่กับการลงโทษตัวเอง ความผิดพลาดก็จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งชีวิตไว้ไม่ให้เดินต่อไปได้ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการตำหนิตัวเองแรงๆ คือหนทางทำให้ตัวเองดีขึ้น แต่ในความจริง ใจที่ถูกตำหนิซ้ำๆจะอ่อนแรง ขาดความกล้า และหมดศรัทธาในตัวเอง ธรรมะสอนให้ใช้เมตตาเป็นพลังไม่ใช่การซ้ำเติม เมตตาไม่ได้ทำให้ใจอ่อนแอ แต่ทำให้ใจฟื้นตัว การให้อภัยตัวเอง เริ่มจากการมองตนเองเหมือนมองคนที่กำลังเรียนรู้ชีวิต หากคนคนนั้นล้ม สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การด่า แต่คือการพยุงให้ลุกขึ้น ใจของเราก็เช่นเดียวกัน ต้องการความเข้าใจมากกว่าการลงโทษ เมื่อใจได้รับความเข้าใจ ใจจะค่อยๆ กลับมายืนได้ด้วยตัวเอง ในหลักธรรมะไม่มีคำสอนใดที่ให้มนุษย์เกลียดตัวเอง การเห็นโทษของการกระทำเป็นสิ่งสำคัญ แต่การจมอยู่กับโทษนั้นตลอดไป ไม่ใช่หนทางแห่งปัญญา ปัญญาคือรู้และวาง และเลือกไม่ทำซ้ำในปัจจุบัน การให้อภัยตัวเองจึงเป็นสะพานเชื่อมจากอดีตสู่ชีวิตใหม่ หากไม่ให้อภัย ใจก็ยังติดอยู่ฝั่งเดิม ไม่ว่าภายนอกจะเปลี่ยนแปลงเพียงใด ใจก็ยังไม่ข้ามไป การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่เอาความผิดพลาดมาเป็นเครื่องมือทำร้ายตัวเองอีก เมื่อใจเริ่มให้อภัยตัวเอง ความเบาจะค่อยๆเกิดขึ้น ความรู้สึกผิดที่เคยหนักจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ใจจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง และเมื่อใจเห็นคุณค่า ชีวิตใหม่ก็เริ่มมีพื้นที่ให้เติบโต เมื่อใจเริ่มอ่อนโยนต่อตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้การปล่อยวางอดีตเป็นไปอย่างลึกซึ้ง คือการเห็นความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทั้งความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ และความผิดพลาด ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย หากใจเข้าใจความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง ใจก็จะไม่ยึดสิ่งใดไว้แน่นเกินไป อดีตที่เคยทำให้เจ็บปวด ในวันหนึ่งก็เคยเป็นปัจจุบันที่เรารับมือด้วยความรู้และสติเท่าที่มี เมื่อเวลาผ่านไป ใจเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเปลี่ยน มุมมองเปลี่ยน ความรู้สึกต่อเหตุการณ์เดิมก็เปลี่ยนตาม นี่คือหลักฐานชัดเจนว่า ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง แม้แต่ใจของเราเอง ธรรมะสอนว่า การไม่เห็นความไม่เที่ยงทำให้ใจหลงคิดว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งจะอยู่กับเราไปตลอด เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนหรือจากไป ใจก็ทุกข์ แต่ถ้าใจเห็นตั้งแต่ต้นว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยน ใจก็จะเตรียมพร้อม และไม่ตกใจเมื่อความจริงปรากฏ หลายคนยึดอดีตไว้ เพราะคิดว่าความเจ็บนั้นจะอยู่กับตนไปตลอดชีวิต แต่ความจริง ความเจ็บไม่ได้อยู่ถาวร สิ่งที่ทำให้มันอยู่นานคือการคิดซ้ำ การเลี้ยงอารมณ์ และการย้ำเตือนตัวเองอยู่ตลอด เมื่อใจหยุดเติมเชื้อ ความเจ็บก็จะค่อยๆ ดับไปตามธรรมชาติ การพิจารณาความไม่เที่ยงไม่ได้ทำให้ชีวิตหมดความหมาย ตรงกันข้าม มันทำให้ทุกช่วงเวลามีค่า เพราะรู้ว่าสิ่งที่มีอยู่วันนี้อาจไม่อยู่พรุ่งนี้ เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะเริ่มหันมาใส่ใจปัจจุบัน และไม่เสียพลังไปกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ในหลักธรรมะ ความไม่เที่ยงเป็นประตูสู่การปล่อยวาง เมื่อใจรู้ว่าอดีตไม่คงอยู่ ใจก็ไม่จำเป็นต้องแบกมันไว้ตลอดไป การวางจึงไม่ใช่การฝืน แต่เป็นการสอดคล้องกับธรรมชาติของชีวิต หลายคนกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะคิดว่าการเปลี่ยนคือการสูญเสีย แต่ธรรมะมองว่าการเปลี่ยนคือโอกาส หากไม่มีความไม่เที่ยงก็ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ การที่อดีตจบลง เปิดพื้นที่ให้ปัจจุบันและอนาคตเกิดขึ้น เมื่อใจเห็นความไม่เที่ยงอย่างลึกซึ้ง ความยึดมั่นจะค่อยๆคคลาย ความกลัวจะลดลง และความกล้าที่จะเริ่มใหม่จะค่อยๆเกิดขึ้น ใจจะไม่ถามว่าสายเกินไปหรือไม่ แต่จะถามว่าวันนี้จะทำอย่างไรให้ดีที่สุด
เมื่อใจเห็นความไม่เที่ยงของชีวิตอย่างชัดเจน สิ่งที่จะปรากฏขึ้นต่อมา คือความจริงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือปัจจุบันขณะ คือสิ่งเดียวที่มีอยู่จริง อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ทั้งสองอย่างดำรงอยู่เพียงในความคิด แต่ปัจจุบันคือพื้นที่เดียวที่ชีวิตกำลังเกิดขึ้น และเป็นพื้นที่เดียวที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้
หลายคนใช้ชีวิตอยู่กับความทรงจำหรือไม่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับความกังวล ใจวิ่งไปข้างหน้าแล้วถอยกลับหลัง โดยไม่เคยหยุดอยู่ตรงกลาง เมื่อใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ชีวิตก็เหมือนผ่านไปโดยไม่ได้ใช้จริง และความทุกข์ก็เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็น ธรรมะสอนให้ตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่เพื่อหนีอดีต หรือปฏิเสธอนาคต แต่เพื่อไม่ให้ใจถูกดึงไปในที่ที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ การอยู่กับปัจจุบันคือการนำพลังใจกลับมาอยู่ในมือของตัวเอง การเริ่มต้นชีวิตใหม่จึงไม่ใช่เรื่องของวันพรุ่งนี้ หรือเมื่อพร้อมกว่านี้ แต่เกิดขึ้นได้ในขณะนี้เอง เมื่อใจเลือกที่จะวางอดีตลง และหันมารับรู้ลมหายใจ ความรู้สึก และการกระทำในปัจจุบัน การเริ่มต้นก็เกิดขึ้นทันที โดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องพิธีใด ๆ ในหลักธรรมะ ปัจจุบันขณะคือฐานของปัญญา เมื่อใจอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ใจจะเห็นเหตุและผลชัดขึ้น เห็นว่าความคิดเกิดอย่างไร ดับอย่างไร ความทุกข์เกิดอย่างไร และคลายอย่างไร การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจไม่หลงตามอารมณ์ และไม่ถูกอดีตลากกลับไปซ้ำแล้วซ้ำอีก หลายคนกลัวปัจจุบัน เพราะปัจจุบันยังมีความเจ็บปวดจากอดีตหลงเหลืออยู่ แต่ธรรมะสอนว่า ความเจ็บจะค่อยๆคคลายได้ก็ในปัจจุบันนี้เอง ไม่ใช่ด้วยการหนีไปที่อื่น แต่ด้วยการอยู่กับมันอย่างมีสติ เมื่อใจไม่ต่อต้าน ไม่ผลักไส ความเจ็บก็จะไม่ทวีความรุนแรง การอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน แค่รู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังรู้สึก รู้ว่ากำลังทำ เมื่อรู้ใจจะไม่เผลอหลง และเมื่อไม่หลง อดีตก็จะค่อยๆ หมดอำนาจลง ปัจจุบันจึงเป็นเหมือนประตูที่เปิดอยู่ตลอดเวลา ใครก็ตามที่พร้อมจะก้าวเข้ามา ก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทันที ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีคำว่าสาย เพราะตราบใดที่ใจยังรู้ตัว ปัจจุบันก็ยังเป็นโอกาส
เมื่อใจเริ่มกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความคิดหนึ่งที่มักผุดขึ้นมาอย่างเงียบๆ คือ เรามาช้าไปหรือไม่ ชีวิตควรไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่า ใจมักหยิบอดีตขึ้นมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น แล้วตัดสินตัวเองว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ความคิดเช่นนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่แท้จริงแล้วคือเครื่องมือที่ทำให้ใจไม่กล้าเดินต่อ ธรรมะมองว่าความคิดเรื่องความช้าหรือเร็ว เป็นเพียงความเห็นของใจ ไม่ใช่ความจริงของชีวิต ชีวิตไม่มีเส้นชัยเดียว และไม่มีนาฬิกากลางที่ใช้ตัดสินคุณค่าของใคร ทุกคนเดินอยู่บนเส้นทางของเหตุปัจจัยที่แตกต่างกัน การรู้ตัวช้ากว่าใคร ไม่ได้แปลว่าผิดพลาด แต่แปลว่าเมื่อรู้แล้ว ใจจะรู้ด้วยความลึกและระมัดระวังมากกว่าเดิม
หลายคนใช้ชีวิตไปครึ่งหนึ่ง โดยไม่เคยหยุดถามใจตัวเอง เมื่อถึงวันที่เริ่มตั้งคำถาม กลับโทษตัวเองว่ารู้ช้าเกินไป แต่ในความจริง การรู้ตัวคือการตื่น และการตื่นไม่เคยมีคำว่าสาย ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ชีวิตยังมีโอกาสเปลี่ยนทิศทางได้เสมอ ธรรมะสอนว่าการทำดีไม่ได้ผูกติดกับวัย เวลาหรือสถานะ การตั้งเจตนาดีหนึ่งครั้ง มีค่ามากกว่าการเดินหลงทางมานานโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจหันกลับมาอยู่กับความถูกต้อง แม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็เปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิตได้ คำว่าไม่มีคำว่าสาย ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นทันที แต่หมายความว่าทุกก้าวที่เดินจากจุดนี้ไป จะเป็นก้าวที่มีสติ ไม่หลง และไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำ การเริ่มต้นใหม่จึงไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ซื่อสัตย์กับใจในวันนี้ก็เพียงพอ ธรรมะไม่เคยตัดสินคนจากอดีต แต่ดูที่การกระทำในปัจจุบัน คนที่เคยหลง หากรู้ทางแล้ว ย่อมมีคุณค่ามากกว่าคนที่ไม่เคยหลง แต่ไม่เคยเรียนรู้ การตื่นรู้หลังความผิดพลาด คือปัญญาที่งอกงามจากประสบการณ์จริง
เมื่อพูดถึงการปล่อยวาง หลายใจมักเกิดความเข้าใจผิด ว่าการวางคือการหนี คือการทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือการบังคับตัวเองให้ลืมอดีต แต่ในหลักธรรมะ การวางไม่ใช่การหนีความจริง ตรงกันข้าม การวางคือการเผชิญความจริงอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่จม ไม่ต่อต้าน และไม่หลงไปกับอารมณ์ การหนีคือการปิดตา ไม่ยอมมอง ไม่ยอมรับ แต่การวางคือการมองเห็นชัด ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นจบลงแล้ว และไม่จำเป็นต้องแบกต่อไป การยอมรับความจริงเช่นนี้ ต้องใช้ความกล้ามากกว่าการหนี เพราะต้องยอมรับทั้งความผิดพลาด ความเจ็บปวด และข้อเท็จจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง ธรรมะสอนว่า สิ่งใดถูกรู้ด้วยสติ สิ่งนั้นย่อมคลาย เมื่อใจกล้ามองอดีตโดยไม่ตัดสิน ไม่ซ้ำเติม และไม่ยึดว่าเป็นตัวตน อดีตก็จะค่อยๆ ลดพลังลง เหมือนเงาที่จางหายเมื่อแสงสว่างปรากฏ หลายคนพยายามลืมอดีต แต่ยิ่งพยายามลืม ใจก็ยิ่งจำ เพราะการผลักไสคือการให้พลัง การวางจึงไม่ใช่การผลัก แต่คือการปล่อยให้มันอยู่ในที่ของมัน เหมือนวางของลงบนพื้น ไม่ต้องแบก ไม่ต้องเตะทิ้ง แค่วาง การวางอดีตไม่ทำให้เรากลายเป็นคนไร้ความรับผิดชอบ ตรงกันข้าม มันทำให้เราเห็นผลของการกระทำชัดขึ้น โดยไม่ถูกอารมณ์บดบัง เมื่อใจไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิดหรือโกรธ ปัญญาจะทำงาน และการตัดสินใจในปัจจุบันจะตรงและมั่นคงขึ้น
ธรรมะไม่ได้สอนให้ลบความทรงจำแต่สอนให้ลบการยึดติด ความทรงจำอาจยังอยู่ แต่ไม่ทำร้ายใจอีกต่อไป เมื่อใจเปลี่ยนท่าทีต่ออดีต อดีตก็เปลี่ยนบทบาท จากสิ่งที่ฉุดรั้ง กลายเป็นเพียงเรื่องราวหนึ่งในชีวิต เมื่อใจเริ่มวางอดีตได้มากขึ้น ความรู้สึกหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่คือ ความไม่อยากให้สิ่งที่เจ็บปวดนั้นเคยเกิดขึ้น ใจเผลอมองอดีตเป็นศัตรู เป็นรอยแผลที่ควรลบออกไปจากชีวิต แต่ในมุมของธรรมะ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู หากเป็นครูที่เข้ามาสอนบทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิต หากไม่เคยทุกข์ ใจจะไม่รู้จักการตื่น หากไม่เคยผิดพลาด ใจจะไม่รู้จักความระมัดระวัง หากไม่เคยเจ็บ ใจจะไม่รู้จักความเมตตา ทุกข์เปิดพื้นที่ให้ปัญญาเกิด เพราะทุกข์ทำให้ใจหยุด และหันกลับมามองตัวเองอย่างจริงจัง ธรรมะไม่ได้บอกให้เรารักความทุกข์ แต่สอนให้เราเข้าใจความทุกข์ เมื่อเข้าใจแล้ว ทุกข์จะไม่ต้องใช้ความรุนแรงเพื่อดึงความสนใจของใจอีกต่อไป ความทุกข์เกิดขึ้นเพื่อบอกบางอย่าง และเมื่อข้อความนั้นถูกอ่านจบแล้ว ความทุกข์ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อ หลายคนเรียนรู้บทเรียนแล้ว แต่ยังแบกทุกข์ไว้เพราะคิดว่า หากวางแล้วจะเป็นการดูถูกความเจ็บปวดในอดีต แต่ความจริง การวางคือการเคารพบทเรียน เพราะบทเรียนมีไว้เพื่อให้เรียน ไม่ใช่เพื่อให้ทรมานตัวเองตลอดชีวิต เมื่อใจเริ่มมองทุกข์เป็นครู ใจจะไม่เกลียดอดีต และไม่เกลียดตัวเอง ความผิดพลาดจะกลายเป็นความเข้าใจ ความสูญเสียจะกลายเป็นความลึกของใจ และความเจ็บจะกลายเป็นความอ่อนโยนที่ส่งต่อไปยังผู้อื่น ธรรมะสอนว่า ทุกข์เกิดจากการยึด และดับได้ด้วยการวาง เมื่อใจเรียนรู้จากทุกข์แล้ว การวางจึงไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่คือการเดินต่อไปอย่างมีปัญญา พร้อมกับบทเรียนที่ซึมซับอยู่ภายใน เมื่อใจเริ่มเข้าใจอดีต เห็นทุกข์เป็นครู และวางการยึดติดลงได้มากขึ้น คำถามที่ตามมาคือ แล้วชีวิตใหม่จะเริ่มตรงไหน ธรรมะให้คำตอบที่ชัดเจนว่า การเริ่มต้นที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เริ่มจากการเปลี่ยนท่าทีของใจที่มีต่อโลกนั้น หลายคนพยายามเริ่มต้นใหม่ด้วยการเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรอบตัว หรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อม หวังว่าความทุกข์จะหายไป แต่หากใจยังยึดแบบเดิม กลัวแบบเดิม และคิดแบบเดิม ความทุกข์ก็จะตามไปทุกที่ เพราะต้นตอไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ที่ใจ ธรรมะสอนให้ย้อนกลับมาดูใจของตนเอง ว่าเรากำลังมองชีวิตอย่างไร หากใจยังมองตัวเองด้วยความผิด ใจจะเดินต่ออย่างหวาดระแวง แต่ถ้าใจมองตัวเองด้วยความเข้าใจ ใจจะเริ่มกล้าเลือกทางใหม่ โดยไม่กลัวความพลาดซ้ำ การเริ่มต้นจากภายในไม่ได้หมายความว่าต้องทำใจให้สมบูรณ์ก่อน แล้วจึงค่อยใช้ชีวิต แต่หมายถึงการใช้ชีวิตไปพร้อมกับดูใจไปด้วย เมื่อใจเผลอหลงก็รู้ เมื่อใจเผลอยึดก็รู้ การรู้เช่นนี้คือการปรับทิศทางชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องรื้อทุกอย่างใหม่ ในหลักธรรมะ ใจที่เริ่มต้นใหม่จากภายใน จะเป็นใจที่ไม่ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับผลลัพธ์ แต่ให้ความสำคัญกับเจตนาและการกระทำในปัจจุบัน เพราะรู้ว่าผลลัพธ์เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย แต่เจตนาเป็นสิ่งที่เราดูแลได้ เมื่อใจเปลี่ยน ท่าทีต่ออดีตจะเปลี่ยน ท่าทีต่อปัจจุบันจะเปลี่ยน และการมองอนาคตก็จะเปลี่ยนตาม อดีตจะไม่ใช่สิ่งที่ฉุดรั้ง แต่กลายเป็นรากฐานที่ทำให้ใจมั่นคงขึ้น ปัจจุบันจะไม่ใช่ภาระ แต่เป็นพื้นที่ฝึกสติ และอนาคตจะไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นเส้นทางที่ค่อยๆ เปิดออกให้เติบโต เมื่อการเริ่มต้นใหม่เริ่มจากภายใน ใจจะพบว่ายังมีบางช่วงที่อดีตย้อนกลับมาดึงความรู้สึกอย่างไม่ทันตั้งตัว ความทรงจำเก่า ความเสียใจ หรือภาพเดิมๆอาจผุดขึ้นมาโดยไม่ได้เชิญ ธรรมะไม่ได้มองสิ่งนี้เป็นความล้มเหลว แต่เป็นธรรมชาติของใจที่เคยชินกับการคิดวน สิ่งที่จะพาใจข้ามช่วงเหล่านี้ไปได้คือสติ สติคือความรู้ตัวในขณะนี้ ไม่ใช่การควบคุมความคิด ไม่ใช่การห้ามไม่ให้คิดถึงอดีต แต่คือการรู้ว่าใจกำลังคิด ใจกำลังรู้สึก และใจกำลังเผลอ เมื่อรู้ใจจะหยุดการไหลไปตามอารมณ์โดยอัตโนมัติ เหมือนการรู้ตัวว่าเดินหลงทาง แล้วหยุดเพื่อดูทิศใหม่ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการมีสติคือการทำใจให้ว่างเปล่า แต่ในความจริง สติคือการอยู่กับความจริงตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ เมื่อใจกล้าอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส ใจก็จะไม่สะสมความหนักเพิ่ม ธรรมะสอนว่าสติทำหน้าที่เหมือนสะพาน เชื่อมจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน ทุกครั้งที่ใจเผลอหลงไปในเรื่องเก่า สติจะเป็นสิ่งที่ดึงใจกลับมาอย่างนุ่มนวล โดยไม่ต้องตำหนิ เมื่อเดินข้ามสะพานนี้บ่อยๆ ใจก็จะคุ้นเคยกับการอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น การฝึกสติไม่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ไม่ต้องมีพิธีการ เพียงแค่รู้ลมหายใจ รู้การเคลื่อนไหว รู้ความคิดที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ ความรู้ตัวเล็กๆ เหล่านี้ เมื่อสะสมจะกลายเป็นพลังที่มั่นคง เมื่อสติแข็งแรง อดีตจะยังมาได้ แต่จะอยู่ไม่นาน ใจจะไม่ถูกดึงจมเหมือนเดิม ความเจ็บจะยังปรากฏ แต่ไม่ท่วมท้น เพราะมีสติคอยรองรับและประคอง เมื่อสติเริ่มมั่นคง ใจจะเห็นชัดขึ้นว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ต้องการความเข้มแข็งแบบแข็งกระด้าง แต่ต้องการความอ่อนโยนที่ถูกทาง สิ่งที่จะหล่อเลี้ยงใจให้เดินต่อไปได้อย่างไม่ถอยกลับไปยึดอดีต คือเมตตา เมตตาคือพลังที่ฟื้นฟูใจที่บอบช้ำ และทำให้การปล่อยวางเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ เมตตาในทางธรรมะ ไม่ใช่ความสงสารตัวเอง แต่คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า มนุษย์ทุกคนล้วนมีความทุกข์ มีความหลง และมีช่วงเวลาที่อ่อนแอ การมองตนเองด้วยเมตตา คือการยอมรับว่าเราเคยพลาด และเรากำลังเรียนรู้ โดยไม่ใช่ความผิดพลาดนั้นมาทำร้ายใจซ้ำ หลายคนพยายามเข้มงวดกับตัวเอง เพราะคิดว่าความเข้มงวดจะทำให้ดีขึ้น แต่ในความจริง ใจที่ถูกกดดันจะปิด ใจที่ถูกตำหนิจะถอย เมตตาจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือสภาพแวดล้อมที่ทำให้ใจกล้าเปลี่ยน กล้าเติบโต และกล้าทดลองชีวิตใหม่ โดยไม่กลัวความพลาด เมื่อใจมีเมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่นก็จะเกิดขึ้นตามมา อดีตที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธ ความคับข้อง และความรู้สึกผิด จะค่อยๆคลาย เพราะเมตตาไม่สามารถอยู่ร่วมกับการยึดติดได้ เมื่อเมตตาเพิ่ม การยึดก็ลด ธรรมะสอนว่า เมตตาเป็นเหตุแห่งความสงบ ใจที่มีเมตตาจะไม่รีบตัดสิน ไม่รีบโทษ และไม่รีบทำร้ายใคร รวมถึงไม่ทำร้ายตัวเอง เมตตาทำให้ใจพัก และเมื่อใจได้พัก การเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องหนัก